ครับสวัสดีครับเป็นครูป้อมNoppadon Konpadriew นะครับ วันนี้เราก็มาพบกันที่โบนันซ่าเขาใหญ่นะครับ เราก็มาต้อนรับ ท่านเศรษฐีร้อยล้านพันล้านนะครับหลายท่านที่มานะครับอ่านี่ก็เป็นเศรษฐีพันล้านนะครับพันล้านนะครับ นะครับ ก็มากัน สองร้อยกว่าชีวิตครับทั้งหมดนะ สิ้นปีนี้เป้าหมายสล็อตที่เท่าไหร่ สิ้นปีนี้เป้าหมายสล็อตที่สิบขอให้ประสบความสำเร็จสิบห้าหรือสิบ
สิบค่ะ
อ่าสล็อตที่สิบสิ้นปีนะ อ่าฮะ สิ้นปีสล็อตที่สิบเดี๋ยวขึ้น สามช่องเลยช่องเจ็ดช่องสามช่องเก้า ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาต้อนรับเศรษฐีพันล้านหมื่นล้านนะครับประกาศเลยครับว่าสิ้นปีนี้จะสล็อตที่เท่าไหร่
สิบห้า
สิบห้าเฮ้ อ่าสิ้นปีสล็อตที่สิบห้าขอให้ประสบความสำเร็จครับร่ำรวยอ่า เป็นเศรษฐีพันล้าน หมื่นล้านนะอืม
โอ้วันนี้ผมมีสี่พันกว่าล้านแล้ว
อืม อ่ะ
เพื่อนฝากซื้อ
อ๋อ ครับก็วันนี้เราก็มาต้อนรับพี่น้อง ออกแคสกันนะครับจาก ที่ต่างๆนะหลายหลาย นะครับ อ่านี่ก็ ท่านเศรษฐี ร้อยล้านพันล้านนะครับจากจังหวัดต่างๆพี่สิ้นปีนี้สล็อตไหน สิ้นปีนี้สล็อตที่เท่าไหร่
ตอนนี้เจ็ดอยู่น่าจะสิบสองเนาะ
สิบห้าไม่ได้เหรอ
เอาสิบสองก่อน
อ้าวสิ้นปีนี้พี่เขาบอกว่าเขาจะสล็อตที่สิบสองขอให้ประสบความสำเร็จเจโย ไหนมีใครสล็อตที่สิบห้าบ้างไหมสิ้นปี
ครูแขกสิบห้าค่ะครูแขกสิบห้าค่ะ
ฮะ เออครูแขก
ครูแขกโคราชค่ะครูนวรัตน์สิบห้าชัวร์ค่ะ
ครูแขกโคราช โคโคราชโคโคราชอำเภอไหนอ่ะ
อำเภอโนนสูงค่ะ
อ๋อโนนสูงโอ้โนนสูงคนเยอะนี่ใช่ไหมล่ะคนรวยทั้งนั้นเลยนะครับครูแขกบอกแล้วว่าสิ้นปีนี้สล็อตที่สิบห้าแน่นอนแน่นอนครับแน่นอนครับขอให้สมหวังประสบความสำเร็จครับ ตรงนี้มีใครไหมครับสิ้นปี สล็อตที่สิบห้า
ตอนนี้สิบแล้ว
โอ้สุดยอดพี่ชื่อ
เพิ่งชินวัตร
ชินวัตรอยู่ที่ไหนพี่
ชุมพรนะเพิ่งกลับจากอินเดียมาครับ
อ๋อชุมพรอ๋ออยู่ชุมพรอ่าฮะ ผมก็ลงไปบ่อยๆนะแต่ไม่ได้ไปทำออกัสไปทำไปขายปุ๋ย
กลับมา
อ๋อเหรอ
เจ็ดคนนะ
ตอนนี้สิบแล้ว
ก็ปีปีนี้ได้แล้วสิบห้าแน่นอน
สุดยอด
อ่าสุดยอดสุดยอดสิบนี่กี่ทอนน่ะ
สองแสนก็แสนหนึ่ง
แสนทอน แสนทอนแสนทอนก็สองแสนสองแสนห้า
สุดยอดค่ะ
เอาได้เอาได้สุดยอดสุดยอด
สุดยอดค่ะ
สุดยอดสิ้นปีนี้สล็อตที่สิบห้า
ชัวร์
ครับ
ชัวร์ขอประสบความสำเร็จ สำเร็จแน่นอนรวยแน่นอนได้บุญแน่นอนเอาได้บุญจริงๆนะงานเรานะเขาไปทำให้ทุกคนนั้นมีรายได้นะครับ โชคดีครับโชคดีครับโชคดีครับขอบคุณครับ อืม